อ่ะมาแล้วครับ สิงคโปร์ซัดหมัดที่สองใส่ฮุนเซ็นเต็ม หลังจากอเมริกาเพิ่งอัดหมัดแรกไปหมาดๆหมัดแรกจากอเมริกาเล่นเอาฮุนเซ็นเซไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะโดนยึดทรัพย์ โดนคว่ำบาตรเครือข่ายสีเทา ทั้งคอลเซ็นเตอร์บ่อนพนัน และพวกคนใกล้ชิดในต่างประเทศ โดนสหรัฐไล่บี้หมด ตอนนั้นฮุนเซ็นยังพอทำเป็นนิ่งได้ เพราะยังมีสิงคโปร์เป็นอีกช่องทางให้หมุนเงินผ่าน แต่ไม่ทันใด หมัดที่สองก็ตามมาทันที สิงคโปร์ซัดกลับ ปิดบัญชี ยึดทรัพย์ ล็อกเครือข่าย เรียกว่าหมัดหนึ่งจากอเมริกาหมัดสองจากสิงคโปร์ ฮุนเซ็นถึงกับเซแทบล้ม เอ้า ความซวยมันมาเยือนเต็มๆแล้วครับ เพราะนี่ไม่ใช่หมัดธรรมดา แต่มันคือหมัดดับเครื่องชนจากประเทศที่เป็นศูนย์กลางการเงินของเอเชีย สิงคโปร์ไม่ใช่จะไปยุ่งวุ่นวายกับใครง่ายๆ แต่คราวนี้เขาเอาจริง ปิดเส้นทางฟอกเงินที่เหลืออยู่สุดท้ายของกัมพูชา บัญชีที่เคยใช้หมุนทุนสีเทา โดนสั่งอายัดยกแผงเลย ธุรกิจที่ใช้เป็นฉากหน้าถูกสืบหมด ตอนนี้เรียกได้ว่า ระบอบฮุนเซ็นขาดออกซิเจนทางการเงินอย่างจัง และเมื่อโดนตัดเงินจากนอกประเทศยังไงดีล่ะ หันไปหันมา เอ้า ยังเหลือไทย หันมาเล่นบทยอมไปก่อน ยอมถอนอาวุธหนัก ยอมเจรจากับไทย และสุดท้ายก็จะหันมาคุยเรื่องเปิดด่านกับไทยต่อไป พูดง่ายๆเลยกำลังจะใช้เศรษฐกิจไทยเป็นเครื่องช่วยหายใจ พอเขมรโดนสิงคโปร์ปิดช่องทางเงิน ฮุนเซ็นก็เริ่มดิ้น ดิ้นจนอยากเปิดด่านกับไทย ให้เงินมันไหลเข้ากลับมาอีกทาง แต่ขอโทษคนไทยไม่โง่ เรารู้ทันหมดว่าเกมนี้ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือสงครามอธิปไตย ใครสั่งเปิดด่านตอนนี้เท่ากับกำลังยื่นท่อออกซิเจนให้ศัตรู พวกเขมรกำลังหายใจรวยริน แล้วมันจะมีคนไทยหน้าไหน ที่อยากช่วยปั๊มหัวใจให้มันกลับมามีแรงอีก ถามหน่อย ใครจะได้ประโยชน์จากการเปิดด่าน ก็พวกนักการเมืองเทา ทหารเทา ข้าราชการเทานั่นแหละ ที่เคยกินดีอยู่ดีจากเงินบ่อน คอลเซ็นเตอร์ สินค้าเถื่อน พอไทยปิดด่าน รายได้หาย ท่อน้ำเลี้ยงแห้ง ตอนนี้เลยดิ้นแรงพอๆกับฮุนเซ็น เพราะไอ้พวกไทยเทาพวกนี้รู้ว่าถ้าเปิดด่านเมื่อไหร่ มันจะได้กลับมาดูดผลประโยชน์อีกครั้ง ฮุนเซ็นก็รู้ดีว่าจุดอ่อนของไทยไม่ใช่กองทัพ ไม่ใช่เศรษฐกิจ แต่คือคนขายชาติในบ้านเราเอง และรู้ว่าถ้าซื้อนักการเมืองไทยได้ มันก็สั่งประเทศไทยได้ทั้งประเทศ ตอนนี้เขมรกำลังทรุดทั้งระบบ เงินเฟ้อพุ่ง ค่าเงินเรียลอ่อนยวบ ธุรกิจปิดตาย พ่อค้าแม่ค้าชายแดนร้องไห้กันเป็นแถว ตอนฮุนเซนพูดว่าปิดด่านร้อยปีเขมรก็ไม่สะเทือนจำได้ไหม พูดใหญ่โต เพราะมันไม่ได้เดือดร้อนเอง แต่วันนี้มันกำลังโดนของจริง โดนทั้งอเมริกา โดนทั้งสิงคโปร์ โดนไทยปิดด่านอีก ครบสูตรความพังระดับชาติ และนี่แหละคือสิ่งที่ฮุนเซนกลัวที่สุด กลัวเส้นทางการเงินพังทั้งระบบ ตอนนี้ถึงได้รีบหันมาจีบไทย พยายามยื่นข้อตกลงสันติภาพ แต่ข้างในแท้จริงมันคือข้อตกลงเปิดด่าน จากข่าววงในบอกว่า มันไม่ใช่สันติภาพหรอก มันคือกับดักเศรษฐกิจที่จะดึงไทยเราเข้าไปเป็นเครื่องช่วยชีวิตต่างหาก เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดยืนของไทยต้องชัดที่สุด ห้ามเปิดด่านเด็ดขาด อย่าเผลอไปคลายมือให้มันฟื้น เพราะการปิดด่านคืออาวุธทางการเงินที่ทรงพลังโดยไม่ต้องใช้กำลังเลย และจำไว้นะครับ ยุคนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว จะมาเป็นอีแอบเปิดด่านลับๆไม่ได้แล้ว มีโซเชียล มีคนจับตา มีคลิป มีหลักฐาน ทุกอย่างหลุดได้ในไม่กี่นาที ใครสั่งเปิดด่าน โลกออนไลน์ขุดยับแน่ คนไทยจะเห็นพร้อมกันหมด วันนี้อเมริกาซัดก่อน สิงคโปร์ซัดตาม สองหมัดเข้าเต็มหน้า ฮุนเซนล้มทั้งระบบ และไทยกำลังถือหมัดที่สามอยู่ในมือ จะซัดต่อ หรือจะปล่อยให้มันฟื้นอยู่ที่เราทุกคน ใครสั่งเปิดด่าน ประชาชนจะจับตา ใครสั่งเปิดด่านคือคนที่ต้องรับผิดชอบต่อแผ่นดิน ใครสั่งเปิดด่านประวัติศาสตร์จะจำชื่อไว้แน่ และจำไว้นะครับ เสียงของประชาชนคือพลังที่แท้จริง เมื่อเราพูดพร้อมกันทั้งประเทศ จะไม่มีใครกล้าขายชาติได้อีกต่อไป